ก็ผีที่ผมรู้จักนะ ไม่ต่างจากคน นะครับคนเราเนี่ย มีฐานะร่ำรวยมาก ร่ำรวยปานกลางร่ำรวยธรรมดาแล้วก็ บางคนก็ปานกลางบางคนก็จนบางคนก็ยากแค้น บางคนก็ลำบากสุดๆผีเช่นกัน แต่ผีจะต่างจากคน คนนี่จะมีร่างกายสมประกอบสามสิบสองประการ ผีบางตนเอ้ยไม่คนคนบางคนก็สมบูรณ์ บางคนก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่สวยงามหุ่นดี บางคนก็ขี้เหร่ แต่ปัจจุบันนี้คนขี้เหร่ถ้ามีเงินไปทำศัลยกรรม ให้สวยให้หล่อได้ แต่ต้องเจ็บตัวต้องนอน พูดง่ายๆมีดหมอ เข็มผ่าตัดกว่าจะสวยกว่าจะหล่อ นะครับ ส่วนในโลกของผีหรือวิญญาณเนี่ย พวกเขาเนี่ยพอตายปุ๊บปั๊บไปเนี่ย <coughs> เขาเรียกว่าตายแล้วเกิด ตายแล้วเกิดเลยก็มี เช่นพอตายปุ๊บไปเป็นเปรตเลยเงี้ยนะ ตายปุ๊บไปเป็นอสุรกาย แต่การไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเดรัจฉานหรือ บางอย่างอาจยังมาเกิดเป็นคนต่อเนี่ย ไม่ใช่ตายแล้ว ถึงจะได้เกิดในทันทีไม่ใช่ต้องรอปฏิสนธิอะไรต่ออะไร แล้วก็ สวัสดีคุณรอนครับรอจนกว่าที่จะ ถึงเวลาคลอดนะ ผีที่น่าสงสารก็คือผีที่ ทำความเลวมาเยอะ แล้วก็ ไม่ทำบุญไม่ทำกุศลแล้วก็ไม่เชื่อ เอาอันนี้ที่ผมจะจะเล่าว่าตอนนี้ เป็นผีที่ไม่ได้ตกนรกไปนะ เป็นผีที่ล่องลอยแล้วมาปรากฏปรากฏให้เห็น ตอนเด็กๆผมจะเห็นด้วยตาตาเนื้อนะครับ เห็น บางครั้งก็เห็นคล้ายๆเห็นเหมือนคน และบางครั้งก็เห็นเอ้ยหายตัวได้เดี๋ยวมาโผล่ตรงนั้นตรงนี้ และสิ่งที่ คือคือจะบอกว่าผีบางตนก็สามารถแสดงตน เหมือนคนเลยนะ เหมือนคนชัดเจน แต่ผีบางตนก็มาแบบเป็นเงาเงาลางๆก็มี บางตนก็มาเหมือนโปร่งแสง อยู่ที่บุญและก็กรรม แต่ ผีที่น่าเวทนาน่าสงสารก็เป็นพวกผีเปรต นะครับ ปากจูเท่ารูเข็มตัวสูง กว่าต้นตาลมือใหญ่กว่าใบตาลอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็หิวโหย ปากจูเล็กนิดเดียว กินอะไรไม่ได้แต่บางครั้งคนทำบุญให้ก็รับไม่ได้ก็มี นะครับเป็นสภาวะซึ่งต้องอดอดอยากอยาก นะ และอุปนิสัยใจคอของผีเนี่ย ก็ไม่ต่างจากคน นะครับ มีดี มีเลว มีผีชั่ว มีผีขี้แกล้ง และที่เราเคยได้เจอเจอ ผีลามกก็มี นะ แล้วก็ผีสุภาพบุรุษ ผีออกไปในทางที่แบบเป็นผีเทพเงี้ย แล้วก็มีทั้งผีขี้ขลาดผีขี้กลัว ผีใจกล้า เอาเป็นว่าคนเนี่ยมีลักษณะยังไงพอไปเป็นผีเนี่ย มันก็จะเป็นเป็นแบบ อารมณ์นิสัยเนี่ยบางครั้งก็ติดไปด้วยนะ ติดไปด้วย แต่ผีที่ผมเวทนาสงสารคือมายืนร้องไห้ ยืนหน้าดำหมอง บางครั้งที่เห็นเนี่ยมีน้ำตาแบบอะไรต่ออะไรก็เหมือนเหมือนที่เป็นคน นะครับ แต่แต่ถ้าเกิดผีไม่สบายเป็นหวัดมีน้ำมูกอะไรอะไรเอออันนี้มันตั้งแต่เด็กๆมาเจอผีหลายๆครั้งไม่ไม่เคยเห็นพวกนี้ ถ้าเป็นแบบหน้าเฟะเละเทะจากอุบัติเหตุก็เป็นอย่างนั้นเลย นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ ได้พบได้เจอเนี่ย ต้องเคยเคยเคยคุยกับผีได้นะ ก็จะถามเขา ผีบางตนก็คุยได้เลย บางตนต้องตั้งจิตอธิษฐาน บางตนก็ ต้องแผ่บุญให้เขา นะครับแล้วก็ต้องต้องตัวส่วนตัวผมเองเนี่ยบางครั้งต้องแบบรวมจิตนิ่งๆนิ่งๆเลยนะปล่อยวางนะ ถึงจะสามารถสื่อสาร พูดคุยกับผีได้ พูดคุยกันได้นะ แต่ผมยังไม่ใช่ประเภทแบบ มีอภิญญาญาณแก่แก่แก่กล้าจะไปคุยกับผีกับผีตนไหนก็คุยได้เลยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น จะเป็น บาง บางกรณี บางครั้ง ที่จะสื่อสารที่จะคุยได้ ก็เคยถามผีที่อดอยาก ว่าร้องไห้ทำไม แล้วก็เขาบางครั้งเขามายืนเขาบอกหิว หิวข้าว อยากกินข้าว ผมก็อ้าว แล้วทำไมถึงไม่มีให้กินนะ ไม่ได้ทำบุญไว้ ผมก็เคยถามเขาว่าเอาแล้วทำไมตอนมีชีวิตไม่ทำนะ ไม่เชื่อ นอกจากไม่เชื่อก็มีบางครั้งก็ ไม่ไม่ถ้าถ้าตามหลักศาสนาพุทธเรานะ ไม่เชื่อไม่ทำบุญ ไม่ตักบาตร หนำซ้ำก็ยังว่าคนที่ทำบุญ หรือว่าพระ ว่าเณร ก็มี คือเรื่องพวกนี้ขอให้ทุกคนที่ฟังเนี่ย อย่าปรามาส อย่าดูหมิ่นดูแคลน นะครับ เพราะว่าบาปกรรมรออยู่แล้วก็มันจะสะท้อนเข้าหาตัวเองนะ ช่วงสมัยชั้นประถม เวลาเจอผีที่มายืนทุกข์ยากก็จะร้องไห้ แล้วก็หน้าตามนมอง ไม่ผ่องใส นะครับ แล้วเขาก็จะ หดหู่ ยืนแบบสิ้นหวัง หมดอะไรตายอยาก แต่จริงๆไม่ตายอยากอะอยาก มีทุกข์ก็จริงๆก็อยากกิน อยากใช้อยากอะไร อย่างที่บอกนะความเป็นผีที่ผมเจอเขาบางครั้งก็คล้ายๆคนเนี่ยแหละ แล้วก็บางครั้งก็อยากจะไปคุยกับพ่อแม่ พี่น้องแต่พอตายแล้วไปไม่ได้แล้ว นะครับ ก็ ผีที่ แบบหมดเวลาสำหรับอยู่บนโลกตายปุ๊บปั๊บเป็นผีแล้ว บางตนก็เป็นอยู่หลายปี บางตนก็ไม่นาน แต่เท่าที่ผมถามก็บางตนก็หลายปีนะเป็นผีมาหลายปีแล้ว เอาเป็นว่าเกินห้าปีก็มี เป็นสิบปีก็มี แล้วพวกนี้ก็ พอลึกนึกถึง โลกโลกของมนุษย์เนี่ย ที่ภพภูมิเขาเห็นไงเขาสามารถมาปรากฏตัว ผมก็ คือ จะบอกว่าถ้าจิตสงบผมก็เป็นคนเห็นผีได้ ถ้าผีที่อัธยาศัยนิสัยดี ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับไม่ทำร้ายคน คอยช่วยเหลือคน อันนี้เป็นผีที่ดีมาก แต่ถ้า ผีที่ เอาตัวรอดชอบแกล้ง ก็จะไม่มา ยุ่งกับบางสิ่งบางอย่าง เว้นเสียแต่กรรม กรรมกำหนดแล้วว่าวิญญาณตรงนี้ ต้องมาทำตรงนี้ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ความอดอยากของผีมันไม่สนุกหรอก ถ้าจะบอกว่าวิญญาณเขาเป็นเพียงแค่ความรู้สึกที่ติดตัวไปแล้วไปไปไปเป็นผีในภพภูมินั้น ถ้าถ้าสำหรับใจผมนะ ทั้งเป็นไปได้ แล้วก็เป็นไปไม่ได้ในกรณีที่ผีตนเนี้ย จะพอตายไปเนี่ย จะสามารถมีสามารถสื่อสามารถทำอะไรได้ นะครับ ก็อยู่ที่บุญ บุญและก็เวรกรรม ความดีความ จะเป็นเครื่องแบ่งแยกผี สวัสดีครับคุณ คุณอะไร
ขอบสุขสังคม
อ๋อ วันนั้นมีแบบเล่าเรื่องผีอะไรค้างไว้หรือเปล่าครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับใช่เรื่องที่มะดัดหอย
แล้วก็โดนคนป่วนใช่ไหม
ถูกครับก็เลยอ่ะหยุดหยุดไปก่อนก็เลยเล่า
วันนี้วันนี้พร้อมพร้อมเริ่มใหม่หรือยังครับเมื่อเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ก็มี ก็มีอ่าคุณละลันเข้าขึ้นมาเล่าแล้วก็มีคนอีสานมั้งไม่รู้จังหวัดอะไรขึ้นมาก็ ไม่รู้เมาเปล่านะ เขาก็เหมือนมาขัดขัดคอ นะครับ แล้วก็ ผมก็เลยเบรกเบรกไลฟ์ใหม่
ครับครับครับ ก็เป็นเรื่องของของโรงพักเดิม
อันนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวผมขอบันทึกไว้ไปเผยแพร่เป็นวิทยาทาน